มันมาละ
สวัสดีครับคุณแจ็คกี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
พอดีผมจะมา ขอเรื่องสีฮูดนะครับพอดี ผมโดนไล่มาจากอีกสีหนึ่งอะครับ ตอนแรกผมใช้สีส้มทีเนี้ยแก๊งที่เป็นลูกสีของ ASAP เขาบอกว่า ให้เขาอยากเป็นแบบลูกสีแก๊งเดียวอะครับ ทีนี้ผม
แก๊งอะไรที่เป็นครับ
แก๊งวินครับ
วินคืออะไรครับ
หมายถึงเขาเป็นลูกสี ASAP อะครับตอนแรก ASAP ให้ผมใช้แต่เขาบอกเขาอยากเป็นลูกสีแค่แก๊งเดียวครับ
แล้วคุณไปขอเขาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ไม่มีครับ
ไม่เขาบอกว่าถ้าผมไม่เปลี่ยนเขาจะตีผมทีเนี้ยผมเพิ่งมาแค่2
เปล่าเปล่าแล้วครับ
เดือนเองครับแล้วก็ผมไม่ไหวอะ ทีนี้คืออย่างนี้ครับคือผมอ่ะ ไปขอสีของไลเกอร์ครับแล้วก็ไลเกอร์ให้ทีเนี้ยใน hood ของผมอ่ะ มันมีสีดำผมก็เลยจะมายังไงก็ต้องมาขอ JK ก่อนอะไรเงี้ยครับมา ผมจะทำแบบครึ่งหนึ่งแบบของ RRP อะครับคุณแจ็คกี้
มีตัวอย่างมาครับ
มีครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับ
ครับ
ในข้อความครับ
ไอ้ที่มันคิดว่าเราเป็น NPC เหรอวะเมื่อกี้
ใช่ใช่
<laughs>
11 เดือนแล้วฮะ
เอา
คือสีหลักเป็นสีครีมครับสีเดียวกับไลเกอร์ครับ แต่ว่าคือผมตอนเนี้ย เงินแก๊งมันไม่ค่อยมีแล้ว ผม ต้องจะใช้เล่น AirDrop อะครับผมไม่มีอะไรเล่น AirDrop เลยตอนเนี้ย
ขอใช้นี่คือจะอยู่กี่เดือนครับขอใช้เนี่ย
ผม ไม่ได้ ผมหมายถึงว่าอยู่ในประเทศเหรอครับ
ใช่ครับ
คือผมจะอยู่เรื่อยๆอะครับเท่าที่ผมไหวอะแต่ตอนนี้ผมไหวอยู่ครับ น้องๆผมก็ไหว ตอนนี้ผมอยู่มาประมาณ2 เดือน3 เดือนก็30กว่าคนนะครับ ยังอยู่ครบครับ เข้ามาเท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นนะครับ
อืม เอางี้ ผมให้คุณใช้ได้แต่คุณจ่ายผมเดือนละ500,000เพื่อเป็นหลักประกันว่าคุณจะแบบ
ครับ
คุณจะอยู่ที่นี่
จ่าย500,000แล้วครับ
เดือนละ
อืม ครับ ถ้าเกิดว่าคือเดือนเนี้ยผมมีปัญหาอยู่อะครับเรื่องเงินนะครับ
ก็หยุด
ขอ
ก็หยุดจ่ายไง
อะไรนะฮะ
ถ้าคุณมีถ้าคุณแบบมีการปะทะกับแก๊งอื่นอะไรเงี้ยคุณก็หยุดจ่าย
หยุดจ่าย อ๋อ
แต่ถ้าคุณว่างหรือว่าอะไรเงี้ยเออค่อยจ่ายเดือนไหนว่างอะ
ครับ เบื้องต้นผมอีกนิดได้ไหมฮะตอนนี้มันต้องใช้เงินเลยอะครับ
ก็เดือนเริ่มเดือนหน้าครับ
เดือนหน้าวันที่1อะไรอย่างนี้เหรอครับ
วันประมูลรถก็ได้ครับ
ประมูลรถ
เกือบ20 วันเลยอะ
ประมูลรถ
ประมาณ15วันครึ่งเดือนอะ โอ้ยเดือนหนึ่งพอดีเลย
มัน มันประมูลวันไหนครับ
มันประมาณวันที่10อะครับ
10 เดือน 11
ใช่ครับประมาณ25วันอะ
อ๋อ
มากี่คนครับเนี่ย
ผมมากัน3 คนเนี่ยครับตอนเนี้ย
ฮะ
ฮะหมายถึงว่าในแก๊งเหรอครับ หรืออะไรฮะ
เออ
ใช่ครับใช่ใช่
ในแก๊งอะกี่คน
แก๊ง30ครับ
อยู่ตลอดไหมแบบเช็คชื่ออะไรอยู่หมดนะ
ตลอดครับตลอดตลอด
มีไฟ อยากลองของใช่ไหม
ไม่อะไม่ได้อยากลองของครับขอใช้เฉย
ไม่หมายถึงว่าอยากลองของที่นี่ไง
อ๋อผมลองมา3 เดือนแล้วครับก็ยังมีไฟกันอยู่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากลองของกับแก๊งในเมืองเนี่ยเหรอ
อ่าก็ประมาณนั้นครับ
ผู้ชายหมดเลยปะ
ผู้ชายมีผู้หญิงประมาณ3-4 คนครับ
มีอาวุธกี่คนแล้วครับ
อาวุธอะครับ
ใช่
ประมาณ85%ครับ
ตอนเนี้ยคือดันมาแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมีปากฉลามแล้วขั้นต่ำ
ใช่ครับไม้ด้วยครับ
ก็คือ85%ก็คือประมาณ30เอ้ยไม่ใช่ประมาณ20 นิดนิด
ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า ใช่ครับ
25ปะ
ประมาณนั้นครับ ที่เล่นได้ครับ
แล้วจะเอาบ้านหรือจะเอารถประมูลก่อน
มีแนะนำไหมครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับตอนแรกผมไม่รู้จะปรึกษาใครเหมือนกันตอนเนี้ย
เก็บตังค์ได้เยอะหรือยังครับ
ก็เอาอาวุธกันไปก่อน เรื่องเก็บตังค์ผมเก็บได้ครับถ้าแนะนำมาผม มีเป้าหมายผมไปได้หมดนะครับน้องๆพร้อมลุยครับ
เอาดันอาวุธเอางี้เอาทีละอย่างจบทีละอย่าง
ครับ
เอาอาวุธก่อนแล้วค่อยไปบ้านก็ได้เพราะดันอาวุธมาไกลแล้วอะ
ใช่ครับใช่ใช่
อีกนิดเดียวมันจะจบแล้วจะได้ทำทีละอย่างได้เสร็จเสร็จไปเป็นอย่างๆจะได้ไม่ต้องแบบค้างคาอะไร
ครับผม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอถ้าไปทำสองอย่างเนี้ยแล้วคนในแก๊งมันใจนี่ไงแบบเฮ้ยเฮียกูก็อยู่มาก่อนทำไมกูไม่ได้อาวุธสักทีวะทำไมเฮียนั้นได้ก่อนวะอะไรเงี้ยเออ
ครับผม
แล้วพอไป
แล้ว
ทำส่งแก๊งอะไรอีกมันก็จะนี่
แล้วบัตรประกันนี่ผมควรจะแบบ ให้น้องเตรียมเผื่อไว้บ้างไหมฮะหรือว่าไง
ซื้อไว้ติดตู้ไว้คนละ อยู่ในตู้สองใบอยู่ในตัวใบหนึ่งคนละสามใบครับ
ว่างๆก็ยืน AFK ก็ได้เนี่ย
อ่าใช่ครับตอนนี้คือแบบว่างๆให้น้องไปยืนอยู่ครับ
ซื้อทีซีดิทีซีเขาขายถูกก็ตาย
อืมครับ
เช่ารถทีซีอะไรหรือยังครับเนี่ย
ทีซีให้ยืมตอนเข้ามาแรกๆครับใช่ครับ
อ่าคืนไปแล้ว สบายไหมช่วงนั้น
แล้วก็ อะไรนะครับ
แบบฟาร์มสบายปะ
สบายไหมก็
เร็วปะ
เร็วมั้งครับไม่แน่ใจผมก็วนกันใช้ครับมีอยู่ตอนนั้นเขาให้มา5 หรือ 8 คันจำไม่ได้ก็วนกันใช้อยู่ ก็ตอนนี้ก็ตั้งตัวได้ระดับหนึ่งแล้ว
ตอนเนี้ยเราอาจจะยังแบบเป็น คนที่คุยกันได้แต่ว่าถ้าอนาคตถ้าคุณใหญ่โตเมื่อไหร่เราอาจจะคุยกันไม่ค่อยได้นะ เราต้องคุยกันแบบ
อ๋อ
เราคุยกันอีกแบบหนึ่งอะ
ได้ครับตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ครับแต่ว่า
ครับ
คือตรงนี้ผม จะมาขอเรื่องนั่นแหละครับขอใส่อะไรเงี้ย
ตามข้อตกลงเลยครับผมว่าน่าจะโอเคสำหรับพวกผมแล้ว แล้วก็กับคุณด้วย คุณจ่ายตังค์ผมแล้วแบบคุณก็ได้ใช้สีฮู้ดสีสูท แต่ถ้าแบบ
ครับ
ผมก็ได้หลักประกันว่าคุณจะขอที่ขอใช้เนี่ยไม่ได้ขอซีซัว เพราะผมกับคุณก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไง
อ่าใช่ครับ
ถ้าแบบถ้ารู้จักกันมานานแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยเออผมให้ใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าคุณมาใหม่คุณก็ต้องเข้าใจข้อตกลงนี้ก่อน ผมไม่ได้เอาเงินคุณไปไว้ที่ไหนหรอก
ก็โอเคครับงั้นก็ได้ครับเดี๋ยว วันที่15ใช่ไหมฮะ หรือว่าไง
อะไรนะ
ผมต้องจ่ายคุณแจ็คกี้ทุกวันที่15ใช่ไหมฮะ
เอา จริงๆแบบ เอาไว้สักเดือนหน้าเลยก็ได้ครับวันที่เอาอีกเดือนหนึ่งอะ ผมให้คุณใช้ฟรีเดือนหนึ่งก่อน
ก็คือเว้น อ๋อเว้นให้ผมเดือนหนึ่ง
แต่ แต่ถ้าแบบ ถ้าวันหนึ่งเดี๋ยวคุณหายไปภายในเดือนหน้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยเสียละ
เอาไม่หายแน่นอนครับอันนี้รับประกันนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัปเดตให้ก็ได้ว่าผมยังอยู่แล้วกัน
ได้ครับได้ได้
ครับ
ชื่ออะไรครับชื่อแก๊งอะไรนะ
ผมชื่อลิดบอนครับ
ชื่อ
LISBON ครับลิดบอนครับ
ชื่อแก๊งอะไรครับ
ไซเลนเซอร์ครับ
แล้วมีอะไรไหมครับ
เดี๋ยว ผม ผมขอให้เคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะได้ไม่ผิดนะคือคุณแจ็คกี้จะให้ผมจ่ายเมื่อไหร่นะครับ
ผมให้คุณจ่ายคุณส่งตังแก๊งกัน วันละเอ้ยเดือนเดือนหนึ่งได้ถึง100 ล้านไหม
ไม่ถึงครับ
50
อ่าคร่าวๆประมาณนั้นครับน่าจะได้ครับ
นี่ส่งวันละ50,000เหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยก็ถือว่าไม่หนักนะ
มันแล้วแต่รอบครับอะไรนะฮะ
ไม่หนักอะแต่ถ้าเล่นก็คือ100,000ใช่ปะ
ใช่ครับแล้วแต่ว่าตอนนั้นจะทำอะไรหรือเปล่ามันไม่ได้แน่นอนแต่ละวันครับ
เอางี้ก็ทำอาวุธเสร็จเมื่อไหร่ค่อยไอ้นี่ผมก็ได้ ผมให้คุณทำอาวุธเสร็จภายในเดือนเนี้ย15%อะ แล้วคุณจะมีสิทธิก็คือคุณจะได้ เว้นจ่ายค่างวดแรกปกติคุณจะจ่ายเดือนหน้าใช่ไหมที่ผมคุยกันตอนแรก
ครับผม
คุณก็จะเว้นไปฟรีเดือนหนึ่งแล้วคุณค่อยไปจ่ายเดือนถัดไป
ครับผม
อย่างนี้ง่ายกว่าปะ
ก็ได้ครับ ก็โอเคงั้นก็สรุปประมาณว่าเดือนธันวาใช่ไหมฮะที่ผมต้องจ่ายคุณแจ็คกี้
ครับผมใช่ครับใช่
โอเคครับงั้นได้เลยครับเดี๋ยวเดือนหน้าผมอัปเดตให้ครับว่าไปถึงไหนแล้วครับ
ใช่ได้ได้ครับได้ได้
ครับ ก็ประมาณนี้ครับงั้นผมไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณมากครับที่ให้ใช้ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมเนี่ยสีส้มนู่นปะใช่ปะนั่นอะใช่ปะ
ไหนไหนฮะคนไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นนู่น
อ่าใช่ใช่ครับใช่
เอาดิล่อให้ผมดูสักทีดิใส่หน้ากากไปล่อมันดิ ใส่หน้ากากไปแทงมันแล้วหนีเลยเออกลัวอะไรวะเปิดโจทย์อะ
เอางั้นเลยครับ
มันจับไม่ได้หรอกอยู่แค่เราห้าคนเนี่ย เดี๋ยวผมขับตาม
แต่กากผมไม่
สักที
อย่าเลยครับเดี๋ยวผมไม่มี
เต็มใบ
โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ไปใส่หน้ากากเลย
อะไรจ่ายเขาเลยนะ อย่าเลยครับเดี๋ยวผมไม่มีอะไรจ่ายเขา
เฮ้ย ใจใจหน่อยดิวะอะไรวะทำไมใจปอดจัง
ไปไป
มันวิ่งถึงแล้วล่ะ
อ่ะ
วิ่งไปไหนแล้ววะวิ่งไปไหนแล้ววะ
เออ
นี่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  มันมาปะไอ้นั่นอะไอ้พวกนั้นอะ
นู่นอยู่ข้างหลังนั่นนะไปเรียกมันเลย
เหรอ
ใช่มันวิ่งอยู่ไอ้พวกนี้ขับรถไงก็ทัน
ตามมาตามมาใส่หน้ากากเลยใส่หน้ากากใส่หน้ากากแล้วตามมา
เออขึ้นรถเร็วๆสถานการณ์เร็ว
ก็ใส่หน้ากากดิก็มึงนอนไปดิมึงนอนบนรถไปดิมันไม่เห็นมันเห็นชุดมึงนอนไปดินอนบนรถไปดิ เร็ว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  ใส่หน้ากากใส่หน้ากากเลย
เอาหน้ากากผมไม่เต็มใบ
ไอ
ผมมีครึ่งใบอะครับ
เอาหัวหมีก็ได้เอาหัวหมีก็ได้
ต่อซับละครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้ 9 ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ไปไปไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อน
ๆมันอยู่ข้างหน้า
มึงจอดเพื่อนทิ้งจอดทิ้งเพื่อนไว้ตรงนี้ก็ได้มึงไหวปะคนเดียวอ่ะมึงคิดว่ามึงไหวปะ
ผมไม่ชัวร์แล้วครับ
งั้นไปกันสองคนมีหน้ากากเต็มใบปะล่ะ
มีเลยครับ
ผมมีครึ่งใบเหมือนกันครับคุณแจ็คกี้
มึงค่อยเปลี่ยนทรงผมเอาก็ได้
เอางี้มันอุ้มมาเอ้ยมันอุ้มกันอยู่มันอุ้มกันอยู่เร็วเร็วเร็วหัวหมีมาคนเดียวก็ได้
กว่ามันน่าถึงกะลาดแล้วมั้งดูทรงแล้ว
ถึงแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูอะ ถึงแล้วปะยังไอ้เหี้ยโหถึงพอดีเลย
นี่นี่
ไอ้เหี้ยเออปล่อยแม่งเถอะไอ้สัส
มัน
มันมึนจัดเลย
เออ เอา